หนึ่งสองสามเริ่ม
ตาแผล
ใครแพ้
ตาแผล
เอาดีดโดนดีดเอาเร็วๆดิพี่จ๊อบดีดดิพี่จ๊อบดีดดิ
นี่แน่
<laughs>
หลับตาก่อน
อ่ะหนึ่งสองสามเริ่ม <laughs> เอออย่างเงี้ยแหละ หมดเวลาใครชนะ
หนู
อ้าวเลยดีดเลยดีดเลย
โอ้ย
เอาแล้ว
เอายัง
เอาแล้ว
เอาอะไร
จนกระทั่งใครๆไม่กล้าเดินผ่าน นับตั้งแต่นั้นชาวบ้านเลยขนานนามว่าทางผีผ่านไปฟังกันค่ะ
ตัดดิ
ตายแล้ว
เป็นไงบ้าง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว